ครับด้านหลังผมที่เห็นอยู่ในต้นมะพร้าวนะฮะดูนะฮะสูงลิ่ว ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรครับ ลิงไม่ขึ้นมะพร้าวแล้วใครจะขึ้น คิดยังไงจะให้คนขึ้นมะพร้าวแทนลิง ลิงทศทยานขึ้นต้นไม้ คนมันเดินถนน และคนขึ้นมะพร้าว ไม่อันตรายเหรอครับ รักลิงหรือรักชีวิตคนมากกว่ากันครับ ต้องเท่าๆกัน เราแก้ไขใหม่ได้ไหม เราให้ลิงลดเวลาลิงขึ้นมะพร้าวให้น้อยลง ให้พอดีพอดีได้ไหม ครับสวัสดีครับ ผมบังดลดลมนกเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินฮะตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่สวนมะพร้าวเก่าแก่ ก็มาเป็นของ บรรพบุรุษของผมเนี่ยนะฮะผมเกิดมาตอนนี้ผมอายุห้าสิบเก้าปี ผมเกิดมามะพร้าวละแวกนี้มีอยู่แล้วนะฮะนี่นะ นี่ฮะด้านหลังผมนี่นะเป็นของผมเองฮะเป็นมรดกนะเห็นไหม แต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยนะสูงเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าเมตรถึงสามสิบเมตรฮะ ผมมันนึกขำอยู่ฮะ ไม่ให้ลิงขึ้นมะพร้าวเลยใครจะขึ้นฮะ ต้นสูงขนาดนี้ ใครจะขึ้นนะฮะ นี่ฮะต้นฮะให้ดูฮะนี่นะนี่นี่นี่ นี่นะนี่ อืม นี่นะนี่เห็นมันสูงไหมล่ะ ไม่ให้ลิงขึ้นใครจะขึ้นฮะ นี่นะเห็นผมยังขำๆอยู่นะทำอุปกรณ์ผมไม่ได้บอกว่าหน่วยงานไหนนะทำอุปกรณ์ให้คนปีนมะพร้าวหนักสิบกิโลฮะ หนักสิบกิโล ให้คนขึ้นมะพร้าวแล้วกว่าจะไปถึงสามสิบเมตรอย่างนี้นะนี่นี่นี่เมื่อไรจะไปถึง ถ้าเกิดไปถึงแล้วเจอรังต่อรังแตนอยู่ข้างบนโน้นไต่ต่อยคนขึ้นมาจะทำยังไงคนจะลงเร็วไหม อย่าไปเชื่อฝรั่งทุกอย่าง ทรมานสัตว์ ใช้แรงงานลิงสัญชาตญาณของลิงมันขึ้นมะพร้าวอยู่แล้วขึ้นต้นไม้อยู่แล้วมันปีนขึ้นวันๆไม่รู้กี่ต้นฮะมันก็ขึ้นไปสบายๆเจอแตนเจอต่ออะไรข้างบนมันก็วิ่งลงปึ๊บเดียวมันก็ถึง ถ้าคนไปนะ ตายนะ วันหนึ่งคนขึ้นมาผมบอกได้เลยว่า ไม่เกินห้าต้นนะ ห้าต้นจะได้กี่ลูก ยิ่งมะพร้าวแก่ๆอย่างนี้มันไม่ได้ดกนะ เป็นไปได้ไหมเรามาศึกษากันใหม่ตั้งระเบียบกันใหม่ว่า ขึ้นมะพร้าวเอาลิงขึ้นมะพร้าวนี่เมื่อก่อนนี่อาจจะขึ้น วันละสองร้อย สามร้อยลูก เราลดเวลาได้ไหม ลดเวลาให้ลิงนี่นะ พักผ่อนขึ้นครั้งละหนึ่งชั่วโมงต้องพักครึ่งชั่วโมงขึ้นหนึ่งชั่วโมงพักครึ่งชั่วโมงแล้ววันหนึ่งต้องไม่เกินสี่ชั่วโมงหรือสามชั่วโมงนะ ได้ไหมล่ะ แต่ในอดีตผมเคยเห็นอยู่คนเลี้ยงลิงที่บ้านผมก็เคยเลี้ยงลิงนะ เคยเลี้ยงลิงอยู่ ตอนนี้ลิงไม่มีนะ ลิงไม่มีนี่มีสองสาเหตุอยู่ด้วยกันกระแสหนึ่งที่บอกว่าห้ามห้ามใช้ลิงขึ้นมะพร้าว กระแสแรงๆมากที่สุดก็คือมะพร้าวถูกนโยบายอันเฉลียวฉลาดของรัฐบาลชุดนี้นะฮะที่ให้นำข้าวมะพร้าวแต่ละปีแต่ละปีตอนนี้นะฮะ มะพร้าวถูกมากนะ แล้วก็คนที่เลี้ยงลิงบอก ไม่คุ้ม เพราะว่าเดิมทีนี่เขาเลี้ยงลิงเนี่ยเขาร้อยหนึ่งก็จะจ้างยี่สิบบาทหรือไม่ก็ในอดีตนู้นสมัย ร้อยหนึ่งก็สิบลูกแล้วแต่นะแล้วแต่จะตกลงนะฮะ ร้อยลูกก็ให้เจ้าของลิงสิบลูกสิบห้าลูกยี่สิบลูกแล้วแต่จะตกลงสูงหรือต่ำนะฮะแต่ทุกวันนี้ไม่มีลิงก็มีน้อย คนก็ไม่เก็บมะพร้าวแล้วนะฮะ นี่ครับ ผลของมะพร้าวราคาถูกนะนี่นะ นู่นนะเกลื่อนต้น ไม่มีใครเก็บนะฮะ ลูกละห้าบาทไม่คุ้มนะฮะไม่คุ้มค่าปอกนะฮะห้าบาทยังต้องปอกให้เขานะนี่ดูเห็นไหม เนี่ยปล่อยบางทีก็ปล่อยให้เสียด้วยนี่นะฮะนี่เห็นไหมใต้ต้นแต่ไม่หมด นู่นก็ปล่อยให้เสียนะนั่นนะเพราะมันราคาถูก เห็นบอกว่าสิ้นปีนี้มะพร้าวจะแพง ก็ยังแพงอยู่ตอนเอยังถูกอยู่นะทุกวันนี้ก็ ลูกละห้าบาท ชาวบ้านบอกว่าขี้เกียจจะปอกใครจะเอาก็เอาลูกสามบาทปอกเอง นี่นะเกลือนเลยนะนู่น เห็นไหม นี่นะ มะพร้าวถูก ไม่พอดันไปห้ามลิงอีก มะพร้าวต้องอย่าลืมว่า น่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มะพร้าวที่มีอายุเกินสี่สิบปีห้าสิบปีอย่างของผมนี่อย่างที่ผมบอกมาสักครู่นะว่า ผมเกิดมานี่มะพร้าวในส่วนตรงโน้นที่ผมยืนอยู่เมื่อสักครู่นี้มีอยู่แล้วนะผมอายุห้าสิบเก้าฮะลองคิดดูมะพร้าว อายุเท่าไหร่และอายุขณะนี้มะพร้าวจะสูงเท่าไหร่ ถ้าไม่ใช้ลิง และจะใช้ใครคุ้มไหมให้คนคนมันขึ้นอ่ะคนมาเดินถนนนะฮะ จะคุ้มไหมถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะ จะคุ้มไหม เป็นลมอยู่บนโน้นจะคุ้มไหมแต่ถ้าลิงไม่เคยปรากฏว่าลิงเป็นลมนะ ถ้ามันเหนื่อยมาวิ่งลงนะ จัดระเบียบลิงใหม่จะดีกว่าไหมครับอย่าไปเชื่อยุโรปมากนักเอาเป็นพอดีพอดีเราบอกว่าลิงของเราเราขึ้นมาวันละไม่เกินสองชั่วโมงแล้วก็ว่ากันไปนะ สองชั่วโมงนี่ลิงขึ้นต้นไม้นี่เป็นสิบสิบต้นแต่ถ้าเราขึ้นเข้ามาต้นหนึ่งครึ่งชั่วโมงไม่ไม่ไม่อยู่นะ คิดยังไงประดิษฐ์ของให้คนขึ้นมะพร้าวแทนลิงมันเป็นไปไม่ได้มนุษย์มันเดินบนดินไม่ใช่ขึ้นต้นไม้ ถ้าไม่เอาลิง แล้วจะเอาใครคุณจะสร้างเทคโนโลยีชั้นสูงให้ไปเกี่ยวสูงสามสิบเมตรอะนะมันจะคุ้มไหมกับคนมีมะพร้าวอยู่ห้าไร่สองไร่จะคุ้มหรือไม่ จัดระเบียบลิงใหม่ฮะ จัดระเบียบใหม่แล้วก็เราบอกว่าลิงของเราไม่ทรมานหรอกเป็นการฝึกให้ลิงออกกำลังกายบ้างวันละไม่เกินห้าสิบลูกยกตัวอย่างประมาณนี้นะ ฝากให้นิดหนึ่งนะว่า ถ้าไม่ใช้ลิงขึ้นมะพร้าวใครจะขึ้นครับ